วันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาถอดกับ ไฮเออร์ อินเวอร์เตอร์ นะครับ เหมือนเดิมครับ จับด้านข้างงัดขึ้นครับทั้งสองฝั่ง ก็เปิดขึ้นได้เลยครับ ฟิลเตอร์ครับ จับเดือยตรงนี้ดันขึ้น แล้วดึงออกครับ หน้ากากนะครับ จับดันออกครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวครับ ถอดน็อตครับ ตัวนี้หนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัว อ้าว น็อตลูกค้าหายไปตัวแล้ว นี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว แล้วก็เปิดด้านล่างนี้ครับ จะมีฝา นี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว และนี่หนึ่งตัว การสวิงนะครับ กดตัวล็อกตัวนี้ออกนะครับ แล้วงอนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลย สายจอ display กับสายวัดอุณหภูมินะครับ ดึงออก ฝาครอบนะครับ มีล็อกด้านบนนะครับ งัดแล้วดึงออก จับตัวนี้ดึงออกได้เลยครับ ตัวคีบกระจายลมนะครับ จับอย่างนี้ แล้วก็ดึงถอยหลังครับ ไมค์พัดลมนะครับ หมุนหารูน็อตครับ รูน็อตอยู่นี่ครับ ถอดน็อตออกครับ ฝาด้านข้างนะครับ จะมีน็อตนี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว ถอดเสร็จครับ แล้วยกขึ้นตรงๆครับ งัดตรงนี้แล้วดึง นี่ออกครับ กดน็อตตรงนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัว หลังจากถอดน็อตงัดตรงนี้ ดึง เสร็จแล้วดึงพัดลมออกได้แล้วครับ